ใจเราก่อนนะครับในใจคิดว่า อันเก่าเนี่ยผมลงทุนไปหกหมื่น นะครับอันนี้คิดว่าคิดว่าก่อนนะประมาณแสนหนึ่งไม่เกินแสนสองครับเดี๋ยวเราดูว่าเสร็จงานแล้วเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าท่านนี้นี่ ท่านทำเองครับ อ่าอันนี้เราก็มีทีมงานมาตัดไม้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเขาตัดยังไงแต่คาดว่าสิบวันแล้วครับ นะครับนี่แปลงนะ แปลง อ่าไม่เป็นไรนะคนตัดเขาก็บอกว่าไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงว่าน่าจะเกิน <laughs> อันนี้ก็ทีมงานตัดไม้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆว่าพัฒนาสวนไปยังไงนะครับลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา สวนไผ่ Nanaaphan ตอนนี้อยู่ที่แปลงของสวนไผ่ Nanaaphan ในทุ่งนา ตอนนี้อยู่ที่ตำบลนูนห้อมครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ เข้าวันที่สองของแมคโครที่เข้ามาทำนะครับตอนนี้ลุงกลมกำลังจะทำ เขาเรียกว่าทำคันล้อมให้สูงกว่าเดิมครับ รถแมคโครเข้ามาทำงานวันที่สองวันแรกทำไปเจ็ดชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ มืออาชีพนะครับรถ พี ซี สองร้อยฮิตาชิ นะครับรถไม่ได้ใหม่อะไรละครับแต่ว่าคุณภาพครับของการทำงานนะครับแล้วก็เจ้าของทำเอง เราก็มองว่าเออลองดูซินะครับแล้วก็รถนี่ก็คือคุ้นเคยกันนะครับ ก็ดูฝีมือกันนะครับแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงแรกที่ ลุงกลมจะ ดูว่าถ้าเกิดเราทำให้ยกระดับ น้ำให้มันพ้นเนี่ย มันจะรอดไหมนะครับเพราะที่นี่เนี่ยน้ำมันมาทีนี่นี่มันในทุ่งนะครับนี่ ดูสภาพนะครับวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบ หกครับวันที่ยี่สิบหก มิมีนาไม่ใช่มิถุนามีนาคมสองห้าหกห้านะครับ นี่แดดเปรี้ยงๆเลยครับนี่ อ่านี่ครับ กำลังทำงาน เจ้าของทำเองนะครับนี่ โอ้สวยเลย อ่า เราจะมีทำ slope ด้วย โอ้น้ำนี่ขนาดนี้นี่น่าจะ นี่โดยสายตานะน่าจะสองเมตรแล้วมั้งครับนี่ยังไม่ได้วัดความลึกแท้ๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเครื่องมือวัดอยู่จะลองดูว่ามันลึกเท่าไหร่กันแน่เนี่ย น่าจะสองเมตรน่าจะได้นะครับแล้วก็มาตั้งฐานใหม่อันนี้คือมาปรับใหม่หมดเลยครับเนี่ย มาปรับใหม่ เดิมตรงเนี้ย มันเตี้ยไปคันน้ำเนี่ยมันมามันสูงพ้นคันครับนี่คันเดิมครับ ใช้ไม่ได้ตอนนี้เราจะต้องสูงอีกจากถนนหกสิบเซนอันนี้เขาไล่ระดับมาให้แล้วนะครับดูที่แดงๆนะครับนั่นน่ะ เห็นไหมครับที่แดงๆเห็นชัดไหมครับ นั่นแหละครับเราต้องเป็นระดับนั้นจากถนนถนนนั้นอยู่ด้านหน้านะครับแหมจะแพนไปเห็นไหมครับ ถนนอยู่ด้านหน้าที่เข้าตรงเลยรถผมไปหน่อยหนึ่งครับ นะครับอันนี้ก็คือเขาไล่ระดับมาแล้ว มันต้องสูงประมาณนี้ถึงจะพ้นน้ำครับ อ่าอันนี้ก็วันที่สองครับวันแรกนี้เราก็มาเก็บดินเห็นไหมครับ เก็บดินที่เป็นหน้าดินเนี่ยเราเสียดายหน้าดินเราต้องการใช้หน้าดินมาผสมถุงใส่ถุงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเราเอาก้น นะไปทำคันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับงานตรงนี้เนี่ย อ่าทาง ทางรถแมคโครเนี่ย จ้างกันเป็นชั่วโมงครับไม่ได้เหมานะครับเพราะว่าเขาเองก็บอกว่ามันน่าจะ จ้างชั่วโมงอ่ะชั่วโมงก็ชั่วโมงครับตอนนี้ พี ซี สองร้อยชั่วโมงละพันสี่ไม่มีค่าในหน้าถ้ามีในหน้าส่วนใหญ่เขาจะเอาชั่วโมงละพันห้า นะครับติดต่อกันเองก็ลดไปได้หนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมง นะครับ เขาประเมินคร่าวๆก่อนนะประเมินนะครับว่าสิบวันเลย ถ้าสิบวันนี้ก็เล่นเข้าไป วันละตีว่าวันละหมื่นบาทนี่โดยประมาณก่อนนะยังไม่รู้จริงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาตามดูกันเรื่อยๆครับผมก็จะมาเก็บข้อมูลทุกวัน ถ้าไม่ติดขัดอะไรจะมาเก็บข้อมูลทุกวันที่แมคโครเข้ามาวันนี้วันที่สองแล้วครับ ได้ไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องมาทำกับพักทำอะไรอีกนะครับนั่นน่ะ นะครับก็ดูแล้วก็มืออาชีพครับ พี ซี สองร้อย ฮิตาชิรถไม่ใช่ใหม่ปิ้งแต่ว่าคนขับทำเองนะครับเจ้าของทำเองครับ อ่าก็เดี๋ยวยังไงเราต้องให้เครดิตคนนี้ครับเดี๋ยวนี้เรามาดูฝีมือกันต่อครับ เขาจะต้องทำ slope ให้เราเพื่อไม่ไม่ให้ดินมันพังครับ ไปได้สัก ดูงานผมคิดเองนะหนึ่งในสิบได้มั้งนี่ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าจะเสร็จภายในกี่วัน อ่าดูในนี้ก็น่าจะสองเมตรนี่ลงไปนะ โดยประมาณเนาะ เราต้องใช้ดินตักเข้าไป ไปแก้งานเก่าด้วยครับงานเก่าที่เราทำไว้ร่องมันไม่พอครับ ร่องไม่พอหมายความว่าความสูงอ่าไม่ใช่ว่าร่องไม่พอนี่ครับงานเก่าที่ทำไว้ นะครับ แก้อีก ให้สูงขึ้นแล้วก็ให้มี slope ให้มีตับพักหรือ berm ด้วย เพื่อจะกันไม่ให้ดินมันร่วง อันนี้เขาก็จะต้องทำ slope อีก อ่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับแล้วน้ำนี่โอ้โหเห็นไหมครับนี่วันนี้วันที่ยี่สิบ หก มีนาคมนะครับ ก็ยังน้ำยังเพียบเลยแสดงว่า สวนแปลงนี้นี่ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแน่นอน นะครับน้ำเพราะมันอยู่ใน ในร่องเนี่ยนะครับ ที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยน้ำเหลือเฟือเลย อันนี้ก็จะเป็นการปลูก นะครับถ้าน้ำไม่มาเนี่ยเราก็ปลูกอะไรก็ได้แต่ว่าอันดับแรกคือเอาต้นไม้เอาอะไรมาวางนะครับดินบานเลยเห็นไหมครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลย อ่าอันนี้เราก็จะอัปเดตนะครับเรื่อยๆนะครับว่า สวนตรงนี้เนี่ย เรามีการปรับปรุงที่นานะครับ มาทำเป็นสวนเนี่ย อันนี้ก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่งในใจเราก่อนนะครับในใจคิดว่า อันเก่าเนี่ยผมลงทุนไปหกหมื่น นะครับอันนี้คิดว่าคิดว่าก่อนนะประมาณแสนหนึ่งไม่เกินแสนสองครับเดี๋ยวเราดูว่าเสร็จงานแล้วเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าท่านนี้นี่ ท่านทำเองครับเจ้าของแมคโครคนนี้ทำเองเราก็ยังเชื่อใจกันว่าเออเขาทำเองนี่ น่าจะค่าใช้จ่ายหรืออะไรเนี่ยเขาพอจะรู้แต่ว่าเป็นเหมาชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละพันสี่ครับ เรามาติดตามดูกันเรื่อยๆครับ
วันนี้เนี่ย
โอเค
วันที่สามครับของการทำงานเราจะทำงานก็คืออ่าทำคันล้อมครับ ที่นาตรงนี้เคยเคยผลิตแปลงสังหม่นอ่ะพูดไปแล้วพูดไปอีกเคยทำสังหม่นแล้ว สองพัน ต้นตายไม่เหลือเลยครับแม้แต่ต้นเดียวก็ไม่เหลือครับเพราะว่าแต่ก่อนเราทำคันเนี่ยมันไม่สูงพอน้ำมันข้ามคันมาทีนี้เราก็เลยไปถ่ายระดับจากถนนว่าให้มันพ้นให้มันสูงขึ้นมาอีกหกสิบเซนนะครับตอนนี้คือเราปรับระดับใหม่หมด ทีนี้ก็ยังคิดต่อว่ามันจะรอดไหมเพราะว่าเวลาน้ำมาเนี่ยเราเอาถนนไปเกณฑ์เนี่ยครับว่ามันจะสูงอีกหกสิบเซนนะตอนนี้ก็คือไล่ละครับ อ่าทีนี้เหมากันนะครับชั่วโมงละพันสี่ นี่เป็นวันที่สามครับวันแรกเจ็ดชั่วโมงวันที่สองแปดชั่วโมงวันนี้ก็น่าจะประมาณแปดอะละนะครับก็ไล่กันทุกวันนะครับว่าได้กี่ชั่วโมงแล้วแล้วลุงกรมมาเฝ้าไหมไม่ได้มาเฝ้าหรอกครับก็ถือเชื่อใจกันถ้าเรามาเฝ้าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับอ้าวอันนี้ก็คือเราดูงานว่าแต่ละวันเขาได้งานอะไรบ้างนะครับ อ่าไหมครับนี่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราคิดไอเดียคือเรา เราจะเอาดินที่ดีดินที่เป็นหน้าดินนะเราจะไม่เอาไปถมเราจะขูดลอกก่อนเนี่ยใช้เวลาประมาณวันหนึ่งแล้วครับนี่ดูดิครับกองมหาศาลเลยเสียเวลาไปหนึ่งวันครับที่กองอย่างนี้นะครับเราก็จะไปทำอะไรเราก็จะไปทำผสมดินนะครับ ผสมดินใส่ถุงอะนะนี่นู่นนู่นนู่น นะครับนนเห็นไหมครับ ใหญ่เลยกองดินเบิ่มเลยครับสวยแล้วดูดินดูสภาพดินก่อน ดูตรงนี้ก็ได้แล้วดูตรงนี้ก็ได้ดำปีเลยครับนี่ขนาดขูดไปแล้วนะเนี่ย ขูดไปแล้วนะครับนี่ดูดิ สภาพดินนี่มันโอ้โหมันไม่ใช่ที่ดินทำนาแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นเอาทำสวนทำอะไรนะ ทีนี้เราต้องมาลุ้นครับแปลงของเราเนี่ยเออเออเราบอกนิดนึงก่อนแล้วกันเผื่อท่านใดมีไอเดียแต่จะต้องรู้ว่าที่ดินของเราว่าน้ำมันไปรวมอยู่จุดไหนมันเทไปตรงจุดไหนผมทราบครับนู่นมุมโน้นเลยครับนู่นดูดู ดูที่ตอนนี้รถผมไปจอดอยู่มุมนั้นคือน้ำมันไปเทตรงนั้นครับตรงนี้ตรงนี้จะ ไปเป็นที่สูงเราก็ลาดไปตรงโน้นเพราะฉะนั้นตรงโน้นเนี่ยเราจะคุมความสูงของน้ำได้ถ้าสมมุติว่าน้ำไม่พอไม่ใช่น้ำไม่พอน้ำมันเยอะเราก็ต้องมีไอตัวเขาเรียกว่าปั๊มหอยโข่งหรือว่าท่อพญานาคดูดออกเลยนะแล้วก็คุมระดับน้ำซึ่งเราจะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกเป็นคลองไส้ไก่ก็ได้แต่จริงๆไส้ไก่ยักษ์ๆนะอันนี้ยังไม่ได้บดอัดนะครับเขาจะโปะไปก่อนแล้วเดี๋ยวรถแมคโครก็จะย่ำแล้วก็เขาเรียกว่าตบ อันนี้เราจะมีเบิร์มหรือตะพัก จะมีเสร็จเลยครับเพราะไม่งั้นนี่มันจะร่วงลงมานะครับ อันนี้ก็มีมีมีเตรียมไว้แล้วครับ ดูดินดูครับสวยมากมิตซูบิชิ มิตซูโตชิไม่ใช่มิตซูบิชิอ้าวอันนี้เราจะต้องช่วยกันดูดน้ำออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊มเบนซินที่จะใช้งานนะครับอันนี้ปั๊มโอ้โหนี่ท่อสามนิ้วเลยครับนี่ นะครับนี่นี่ดูตามนี้ครับในโมเดลปั๊มนะครับ Do not run dry เขาไม่ให้แห้งๆเห็นไหมครับประมาณหกสิบคิวต่อชั่วโมงนะครับโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะ Head สามสิบ suction เจ็ดเมตร โอ้โห นี่สามนิ้ว สามนิ้ว ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน คือความลึกนะครับดูถึงดินชั้นโน้นแล้วเห็นไหมนะ ดินที่มีเขาขาวตรงนั้นอ่ะเหมาะเลยในการทำอะไรรู้ไหมทำบ้านโอ้โหสวยเลยเนี่ยผมเห็นแล้วอยากทำบ้านดินเลยสวยมาก ทำบ้านดินอัดนะดูดิ สวยมากดูน้ำดิครับน้ำออกจึ้งเลย แสดงว่าน้ำดีมาก นะผลงานแมคโครทำคันล้อมนะครับคันล้อมสวนของลุงกลมครับ พื้นที่ตรงนี้สิบไร่ครับนี่ผลงานสามวันนะครับ เนี่ยครับดูที่ได้อะไรบ้างนะนี่ครับอันนี้นี่อ่าแมคโครเขา บอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่แบบนี้นะเดี๋ยวเขาจะต้องมีการย่ำคันแล้วก็มีการตบให้มันสวยงามกว่านี้นะครับนี่ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวใครจะมองเอ้าไม่เห็นสวยเอ้ไม่ใช่นะเดี๋ยวเขาจะต้องมีขั้นตอนต่อไปนะครับยังไม่ยังไม่จบนะครับ นี่คือผลงานสามวัน เดี๋ยวลุงกลมก็จะมาอัปเดต การทำงานของแปลงนี้เรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่สนใจก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามครับผมมีหลายท่านที่ดูผมโพสต์ในเฟซโอ้โหคนสนใจกันมากเพราะผมเองก็ยังสนใจแหละครับว่าเขาจะมีวิธีทำยังไงเนาะ ทีนี้มันไม่มีใครไล่ตั้งแต่วันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็จะไล่แล้วนะครับ อ้าวมาติดตามกันดูนะครับ เราก็จะจนเสร็จเลยครับว่าเราจะทำเป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย